อาการเริ่มต้นของมะเร็งตับ ในระยะเริ่มแรกมะเร็งตับมักไม่แสดงอาการที่ชัดเจนทำให้ยากที่จะตรวจพบได้ แต่บางครั้งอาจสังเกตเห็นอาการเบื่ออาหารความรู้สึกไม่สบายท้อง หรือท้องอืด ซึ่งเป็นอาการที่หลายคนมักมองข้ามไป โดยอาการอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ เบื่ออาหารหรือไม่อยากทานอาหาร อ่อนเพลียหรือเหนื่อยง่าย ซึมเศร้า ไข้หรือหนาวสั่น การตรวจสอบและวินิจฉัยมะเร็งตับ เมื่อพบอาการที่อาจเป็นสัญญาณของมะเร็งตับควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจสอบเพิ่มเติม โดยแพทย์อาจแนะนำให้ทำการตรวจอัลตราซาวด์เพื่อตรวจสอบสภาพของตับรวมถึงการตรวจเลือด หรือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ซี ที สแกน หรือการทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อยืนยันผลการวินิจฉัยในกรณีที่พบความผิดปกติจากการตรวจสอบแพทย์อาจแนะนำการทำการตรวจชิ้นเนื้อตับเพื่อยืนยันการมีมะเร็ง การป้องกันและการตรวจสุขภาพ การตรวจสุขภาพเป็นประจำและการตรวจคัดกรองมะเร็งตับอย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยในการตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ซึ่งจะช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นผู้ที่มีประวัติการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ หรือผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ คำแนะนำจากแพทย์ ดร.เหงียนจีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกวิทยาโรงพยาบาลแทมอนนครกล่าวว่าการตรวจพบมะเร็งตับในระยะแรกเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้การรักษามีโอกาสสำเร็จสูงขึ้น และช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยได้ สรุป การเบื่ออาหารอาจเป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งตับ โดยเฉพาะในกรณีที่มีปัจจัยเสี่ยงเช่นการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ หรือการดื่มแอลกอฮอล์การตรวจสุขภาพ และการคัดกรองมะเร็งตับอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สามารถตรวจพบมะเร็งตั้งแต่ระยะเริ่มต้น และช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่องราวที่สอง การตรวจพบพยาธิใบไม้ตับขนาดใหญ่ในท่อน้ำดีของเด็กสาว กรณีศึกษา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานพเหงียนดินตุงรองหัวหน้าฝ่ายส่องกล้องจากโรงพยาบาลชูเยนเอเจเนอรัลฮอสพิทอล เอ ซี เอ็ม ซี ได้รายงานเกี่ยวกับกรณีการตรวจพบพยาธิใบไม้ตับขนาดใหญ่ในท่อน้ำดีของผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากจังหวัดเทนิน ซึ่งมีอาการปวดบริเวณชายโครงด้านขวาล่างที่เพิ่มขึ้นเมื่อหดตัวและเคลื่อนไหว อาการและการตรวจสอบเบื้องต้น ผู้ป่วยรายนี้ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากอาการปวดท้องที่รุนแรง โดยอาการปวดเน้นที่บริเวณชายโครงขวาล่าง ซึ่งมีความรุนแรงมากขึ้นขณะเคลื่อนไหวในระหว่างการตรวจสอบด้วยภาพ เช่นอัลตราซาวด์แพทย์พบว่ามีการขยายตัวของท่อน้ำดีนอกตับ และพบก้อนเนื้อที่มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นที่ปลายท่อน้ำดีร่วม การส่องกล้องและการพบพยาธิใบไม้ตับ หลังจากปรึกษาแบบสหวิทยาการแพทย์ตัดสินใจดำเนินการส่องกล้องตรวจท่อน้ำดี และตับอ่อน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้สามารถสังเกตเห็นการขยายของท่อน้ำดี และการพบเงาขนาดเล็กในท่อน้ำดีส่วนกลางขณะทำการส่องกล้องแพทย์พบพยาธิใบไม้ตับขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตร อยู่ในท่อน้ำดีของผู้ป่วย ซึ่งได้รับการดึงออกโดยใช้บอลลูนที่ปลายท่อน้ำดี การรักษาและการฟื้นตัว หลังจากการส่องกล้องและดึงพยาธิออกจากร่างกายผู้ป่วยได้รับการรักษาต้านการติดเชื้อ และใช้ยาเฉพาะเพื่อกำจัดพยาธิใบไม้ตับภายใน สาม วันหลังการรักษาผู้ป่วยมีอาการที่ดีขึ้นและสุขภาพมีเสถียรภาพขึ้นอย่างชัดเจน การวินิจฉัยและสาเหตุของโรค โรคที่พบในผู้ป่วยรายนี้คือ Fascioliasis ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับขนาดใหญ่ Fasciola hepatica หรือ Fasciola gigantica ที่มักพบในสัตว์กินพืชเช่นวัวและกระบือ โดยเมื่อมนุษย์ได้รับการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับเหล่านี้พยาธิจะเข้าไปในท่อน้ำดี และสามารถทำลายเนื้อเยื่อตับได้ในบางกรณีอาจทำให้เกิดการติดเชื้อในอวัยวะอื่นๆ เช่นกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังหรือเยื่อบุช่องท้อง อาการที่พบบ่อยในผู้ป่วยที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ผู้ที่ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับมักมีอาการดังนี้ ปวดท้องทึบในบริเวณตับหรือชายโครงขวา อาการปวดลามไปที่หลังหรือบริเวณลิ้นปี่ ท้องอืดคลื่นไส้และความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร ผิวซีดและอาจมีอาการดีซ่าน ตัวเหลืองตะเหลือง อ่อนเพลียเบื่ออาหารน้ำหนักลด และมีของเหลวสะสมในช่องท้อง การป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับและปรสิตอื่นๆแพทย์แนะนำให้รับประทานอาหารที่ปรุงสุก และดื่มน้ำสะอาดรวมถึงการถ่ายพยาธิทุก หก เดือน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นพื้นที่ริมแม่น้ำหรือผู้ที่ทำงานในฟาร์มปศุสัตว์ และเกษตรกรรมนอกจากนี้การตรวจสุขภาพ และตรวจคัดกรองปรสิตอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญเพื่อช่วยในการตรวจพบและรักษาโรคพยาธิใบไม้ตับในระยะแรกและป้องกันไม่ให้เกิดการลุกลามจนเป็นอันตราย สรุป กรณีของการตรวจพบพยาธิใบไม้ตับขนาดใหญ่ในท่อน้ำดีของผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจพบและรักษาโรคพยาธิใบไม้ตับในระยะแรกหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเช่นฝีในตับ หรือมะเร็งท่อน้ำดีดังนั้นการป้องกัน และการตรวจสุขภาพเป็นประจำจึงมีความสำคัญมากในการรักษาความปลอดภัยจากโรคนี้ เรื่องราวที่สาม ชายขับรถทางไกลประสบภาวะหลอดเลือดสมองตีบขณะขับรถ การรักษาและการฟื้นตัวที่รวดเร็ว เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายแพทย์ ดีฟทรองไคหัวหน้าฝ่ายโรคหลอดเลือดสมองจากโรงพยาบาลชูเยนเอเจเนอรัลฮอสพิทอลในเมืองโฮจิมินห์ได้รายงานเกี่ยวกับกรณีผู้ป่วยชายที่ประสบภาวะโรคหลอดเลือดสมองระหว่างขับรถทางไกล ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จึงทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ดี กรณีผู้ป่วย บี เอ็ม เอช อาการและการรักษาฉุกเฉิน ผู้ป่วยรายนี้คือนาย บี เอ็ม เอช อายุ สามสิบ ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดเกินเทอร์ขณะขับรถทางไกลนาย บี เอ็ม เอช เริ่มรู้สึกว่าปากของเขาบิดเบี้ยว และพูดไม่ชัดขณะนั้นเขาโชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานอยู่ด้วย จึงสามารถหยุดรถได้ทันที และหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงหลังจากนั้นผู้ป่วยได้ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลภายในเวลา สอง ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นเวลาทองที่สำคัญในการรักษาภาวะโรคหลอดเลือดสมอง เมื่อมาถึงโรงพยาบาล ผู้ป่วยมีอาการอัมพาตซีกซ้ายอย่างสมบูรณ์ ปากบิดเบี้ยว และพูดลำบากผลการตรวจด้วย ซี ที สแกน และการตรวจหลอดเลือดสมองพบว่าเขามีการอุดตันของหลอดเลือดแดงกลางสมองขวา ส่วน เอ็ม หนึ่ง ซึ่งจำเป็นต้องทำการแทรกแซงฉุกเฉินเพื่อเอาลิ่มเลือดออกจากหลอดเลือดสมอง การแทรกแซงและฟื้นตัว การรักษาผู้ป่วยในกรณีนี้เป็นการดำเนินการด่วนโดยใช้วิธีการแทรกแซงผ่านการใส่อุปกรณ์ เพื่อดึงลิ่มเลือดออกจากหลอดเลือดแดงในสมองในระหว่างการทำหัตถการผู้ป่วยได้รับการดมยาสลบในบริเวณที่ทำการแทรกแซง ซึ่งทำให้เขาตื่นตัว และสามารถพูดคุยกับแพทย์ได้ตลอดกระบวนการการเอาลิ่มเลือดออกสำเร็จ และช่วยลดอาการที่เกิดขึ้นได้ทันที หลังจากการแทรกแซงเสร็จสิ้น ผู้ป่วยมีอาการฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ในวันถัดมาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของเขาดีขึ้นเกือบสมบูรณ์ปากของเขากลับมาไม่บิดเบี้ยว และเขาสามารถพูดได้ชัดเจนมากขึ้น อีกทั้งเขายังสามารถเดินได้อย่างอิสระ ซึ่งถือเป็นสัญญาณที่ดีในการฟื้นตัว แนวโน้มของโรคหลอดเลือดสมองในเวียดนาม นายแพทย์ ดีฟทรองไคระบุว่าในแต่ละปีมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองในเวียดนามมากกว่า สองแสน ราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ป่วยที่มีอายุยังน้อย ซึ่งจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆภาวะหลอดเลือดสมองตีบ หรืออุดตันถือเป็นภาวะที่อาจทำให้เกิดอาการร้ายแรงเช่นอัมพาต หรือเสียชีวิตหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที คำแนะนำในการป้องกันและการรักษาภาวะหลอดเลือดสมอง เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดสมอง และอาการแทรกซ้อนร้ายแรง นายแพทย์ ดีฟทรองไคแนะนำว่าหากพบผู้ป่วยมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองเช่นปากเบี้ยว ขยับแขนขาไม่ได้ หรือพูดไม่ชัดควรรีบติดต่อหมายเลขฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งห้า หรือพาผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่มีความสามารถในการรักษาโรคหลอดเลือดสมองโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมในเวลาทอง สรุป กรณีของนาย บี เอ็ม เอช ที่ประสบภาวะโรคหลอดเลือดสมองตีบอขณะขับรถแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการรับรู้ และการดำเนินการที่รวดเร็วเมื่อมีอาการของโรคหลอดเลือดสมองการรักษาฉุกเฉิน และการทำหัตถการเพื่อเอาลิ่มเลือดออกสามารถช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวได้เร็ว และลดความเสี่ยงจากการเกิดอัมพาตหรืออาการร้ายแรงอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรื่องราว ที สี่ งานวิจัยชี้พฤติกรรมการกินเร็วเกินไปเพิ่มความเสี่ยงต่อไขมันพอกตับ งานวิจัยใหม่จากมหาวิทยาลัยฟูตัน Fudan University ในประเทศจีนระบุว่าการรับประทานอาหารเร็วเกินไปเป็นพฤติกรรมที่อันตรายต่อสุขภาพของตับ และอาจนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการสะสมของไขมันในเซลล์ตับ การศึกษานี้ได้เผยผลการวิจัยที่น่าสนใจ เกี่ยวกับความเสี่ยงจากการกินเร็วเกินไปที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มคนที่มีโรคอ้วน และโรคทางระบบเผาผลาญ การกินเร็วเสี่ยงต่อโรคไขมันพอกตับ การศึกษานี้ทำการสำรวจผู้ป่วยที่มีภาวะโรคอ้วนและปัญหาทางระบบเผาผลาญกว่า สองพัน คนจากหลายมณฑลในจีนผลการวิจัยพบว่าผู้ที่มีนิสัยการกินเร็วเกินไปมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคไขมันพอกตับสูงกว่าผู้ที่มีพฤติกรรมการกินช้ากว่า โดยเพิ่มความเสี่ยงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างชัดเจนต่อสุขภาพของตับ ไขมันพอกตับ ภัยเงียบที่ต้องระวัง ไขมันพอกตับคือภาวะที่เกิดจากการสะสมของไขมันในเซลล์ตับ ซึ่งเป็นโรคเรื้อรังที่อาจทำให้เกิดการทำลายเซลล์ตับหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาจลุกลามไปสู่โรคตับอักเสบ หรือโรคตับแข็งได้ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ และเพิ่มภาระทางเศรษฐกิจและสังคม การกินเร็วเกินไปเพิ่มความเสี่ยงต่อการสะสมไขมันในตับ แพทย์หลิวตู้ดึกหัวหน้าภาควิชาระบบทางเดินอาหารที่โรงพยาบาลแนนแฟง ของมหาวิทยาลัยแนนแฟง กล่าวว่าการรับประทานอาหารเร็วเกินไปทำให้สมองไม่ได้รับสัญญาณจากกระเพาะอาหารว่าเรากินอิ่มแล้ว เพราะปกติสมองจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีในการรับสัญญาณนี้จากการกินเร็วเกินไป จึงทำให้มีการรับแคลอรี่ส่วนเกินเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะโรคอ้วน และความผิดปกติของระบบเผาผลาญในตับ และส่งผลให้เกิดไขมันสะสมในตับในที่สุด ผลกระทบต่อระบบย่อยอาหาร นอกจากนี้การกินเร็วเกินไปยังส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหารอีกด้วยตามคำอธิบายของดอกเตอร์หลิว ระบุว่ากระบวนการเคี้ยวที่ไม่ละเอียดจากการรับประทานอาหารเร็วเกินไปจะทำให้การย่อยอาหารไม่เต็มที่เนื่องจากอาหารไม่ได้ถูกบดให้ละเอียดในปากตามปกติ เมื่ออาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารกระเพาะต้องหลั่งกรด และเอนไซม์ย่อยอาหารจำนวนมากเพื่อย่อยอาหารที่ไม่ละเอียด ซึ่งทำให้เกิดภาระต่อระบบย่อยอาหาร และลดประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหาร การรับประทานอาหารเร็วเสี่ยงโรคเมตาบอลิซึม การศึกษาจากนักวิจัยชาวญี่ปุ่นที่ตีพิมพ์ในวารสารของ American Heart Association ได้แสดงให้เห็นว่าการกินเร็วเกินไปสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเมตาบอลิซึม เช่นความดันโลหิตสูง น้ำตาลในเลือดสูง ไขมันในเลือดสูง และการเพิ่มขนาดรอบเอว ซึ่งเป็นสัญญาณของปัญหาทางสุขภาพที่สำคัญ คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ แพทย์หลิวแนะนำว่าแม้จะมีตารางเวลาที่เร่งรีบ และไม่สะดวกในการรับประทานอาหาร แต่การฝึกนิสัยการกินที่และข้าวเคี้ยวข้าวริยาให้ละเอียดจะช่วยลดความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพที่เกิดจากการกินเร็วเกินไปการกินอาหารที่มีเส้นใยสูงเช่นผัก และผลไม้จะช่วยให้การย่อยอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้กระบวนการรับประทานอาหารช้าลงผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำให้รับประทานอาหารอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป การรับประทานอาหารเร็วเกินไปเป็นพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสะสมไขมันในตับ และปัญหาทางระบบเผาผลาญการฝึกนิสัย การรับประทานอาหารอย่างช้าๆ และเคี้ยวให้ละเอียดสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันพอกตับ และโรคเมตาบอลิซึมได้ จบแล้วจ้า